สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเอาหน้าช็อปของเรามาแสดงที่เมนูนะครับก็คือตรงช็อปตรงนี้นะครับมีวิธีการทำยังไงนะครับ ในกรณีที่เราทำการติดตั้งตัว woocommerce ไปแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะก็จะมีวิธีการเอาหน้าช็อปมาแสดงนะครับก็ให้เราไปที่หน้าควบคุมนะครับแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวรูปแบบเว็บเนาะ หรือว่า Appearance นะครับแล้วก็ไปที่เมนูนะครับตรงนี้ พอเราคลิกเข้าไปที่เมนูนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับเอาหน้าที่เราต้องการแสดงมานะครับบางครั้งเนี่ยมันแสดงไม่หมดนะครับเราก็เลือกไปที่ดูทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกในส่วนของตัวหน้าช็อปนะครับมาแสดงนะครับคลิกแบบนี้แล้วก็กดเพิ่มลงเมนูไปเลยนะครับพอเรากดเพิ่มลงเมนูไปแล้วนะครับเขาก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับแล้วก็ จะไปแสดงที่หน้าเว็บของเราด้วยนะครับทั้งนี้ต้องการให้มันย้ายไปที่อื่นนะครับก็สามารถคลิกลากแบบนี้ได้เลยนะครับไปที่ช็อปเนาะ หรือว่าจะเปลี่ยนนะครับเป็นหน้าร้านค้านะครับแบบนี้เราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับร้านค้า อ่าแบบนี้นะครับก็ใส่ได้นะแล้วก็บันทึกเมนูไปนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองไปดูที่หน้าเว็บเรานะครับลอง refresh ดูนะครับแบบนี้ ในส่วนของตัวช็อปหรือว่าหน้าร้านค้าเนี่ยก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเราคลิกเข้าไปดูแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของสินค้านะครับที่เป็น demo ของเรานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราต่อไปนะครับในวิดีโอหน้านะครับเราก็จะมาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับในตัวของหน้าช็อปกันเนาะในกรณีที่เราต้องการให้เขาแสดงในส่วนของตัวเมนูด้วยนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลองปรับแต่งลองทำเล่นดูก่อนนะครับว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าสำหรับสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ